ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ได้รับความสนใจจากนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่กำลังศึกษาภาษาเกาหลีในโรงเรียนมัธยมศึกษาทั่วประเทศไทย นับว่าเป็นหนึ่งมหกรรมที่เป็นประโยชน์ยิ่งต่อผู้เรียนผู้สอน ในส่วนของนักเรียนเองครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะได้ทั้งความรู้และความเข้าใจที่เกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมเกาหลี อันจะเป็นตัวช่วยเสริมการเรียนรู้ในชั้นเรียนได้อย่างดียิ่ง
ก็ในการจัดงานครั้งนี้นะคะ เราก็ตั้งใจที่จะพัฒนาทักษะทางภาษาให้กับนักเรียนมัธยมนะคะ ศึกษาได้มาร่วมรายการแข่งขันนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยเราจัด 4 รายการแข่งขันด้วยกันนะคะ ก็จะมีเดินแฟชั่นโชว์นะคะ มีวาดภาพหัวข้อพระเจ้าเซจงผู้ประดิษฐ์อักษรเกาหลีนะคะ แล้วก็มีการแสดงละครสั้นละครพื้นบ้านเกาหลีนะคะ แล้วก็มีเต้นเคป๊อป สำหรับภาควิชาภาษาเกาหลีนะคะ วิทยาลัยศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ เราเนี่ยเปิดหลักสูตรภาษาและวัฒนธรรมเกาหลีนะคะ ปีปัจจุบันเนี่ยนะคะเราเปิดเป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ น้องๆนักศึกษา น้องๆนักเรียนนะคะ แผนมัธยม แผนภาษาเกาหลี หรือว่าไม่เคยเรียนภาษาเกาหลีมาก่อน มาเริ่มต้นเรียนที่นี่ได้เลยนะคะ ก็ขอให้มาเป็นส่วนหนึ่งของเรานะคะ ครอบครัวศิลปศาสตร์ภาควิชาภาษาเกาหลีมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
สำหรับงานในวันนี้นะคะก็ได้มาร่วมงานเป็นปีแรกค่ะเพราะว่าเพิ่งเข้าปีที่ 1 นะคะ
คือการแข่งขันแฟชั่นโชว์นะครับ ในภาคบ่ายก็น่าจะเป็นการแข่งขันเต้น cover นะครับซึ่งคิดว่า
แล้วก็สิ่งที่ได้ในวันนี้ก็คือได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆ
พลาดไม่ได้เลยทีเดียวครับ
แล้วก็ได้ทราบถึงวัฒนธรรมเกี่ยวกับภาษาเกาหลีมากขึ้นค่ะ
ในขณะนี้นะครับกระผมขออนุญาตแนะนำนะครับท่านคณะกรรมการตัดสินนะครับการแข่งขัน
แล้วก็วันนี้ได้ทำความรู้จักกับน้องๆ และอาจารย์เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนที่มาเข้าร่วมนะคะมีความสุขและสนุกกับงานในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณ มุนเดนะครับเลขานุการโทด้านการศึกษาสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยครับ
ขอซามิดา